อ๋ yup ออยู่บ้านเราต้นนี้หน่อยเลยต้นอะไรต้องตัดนะมันติดตุ้ยนีะต้นนี้ก็คือต้นมะลิอ๋อต้นดอกมะลิดอกเขียวตูนไอ้ดอกมะลิไอ้ดอกเขียวแล้นมาสนาะน้อยตัวนี้อ๋อต้นนี้ก็มีอีกมักแบบซีเสีะมักติดอยู่ใส่

เซียฟลาวเวอร์ต้นมะลิกันนี่อีกนะเธอเซียฟลาวเวอร์ต้นบัวหิมะกันนี่กำลังปลูกนะต้นกวนอิ่มกลนอิ่มเงินอะไรมันต้น,ะนอ,นอ,อ,นอะไอ่ะอ่างมิปุ่น มีหมดเลยอโอเป็นเซนฟลาวเวอร์ต้นกอ่อนอิมเมอต้นอาอต้นมัขามก็มีอีกาาทำมเรนชื่อก็มีอีกโออมีดอกเต็มอยู่อ๋อเป็นฟุ่มเลยอ๋อมันออกดอกแบบเชี้ยวะคลรต้นที่แบบ Oh, i do